สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกทท่านครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่17เมกราคม2569นะครับมาดูคู่บนมาทุกงวดนะครับแม่นสุดสำหรับสูตรตัวนี้นะครับคิดว่าคงจะไม่ล่มนะครับเพราะเราใช้ตัวแทนตัวเกิดเลยนะครับคือเอาตัวเดียวบางทีมันไหลนะครับก็ลองมาตามดูสักหน่อยนะครับสำหรับคู่บน ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายครับคุณครับก็มาเริ่มกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางต่างๆนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับวันที่17นะครับ ก็ผมนั่นนะครับก็ว่ามีช็อตเด็ดด้วยนะครับถ้าว่าช็อตเด็ดแล้วมันมั่นใจนะครับถ้าไม่มีช็อตเด็ดแล้วท่านก็คงเห็นนะครับเมื่อที่แล้วถึงแม้จะขึ้นโลโก้นะครับถ้าเราเอานะครับ16กับ26นะครับหรือ026เพราะมันเป็นเลขพศที่เหยียบย่างเข้ามาใหม่นะครับคุณครับเราก็ใกล้เคียงนะครับบางทีท่านอาจจะตัดถูกนะครับและแล้วก็พลาดนะครับสูตรตัวนี้นะครับก็นี่นะครับมาใช้ตัวแทนตัวเกิดนะครับ บางสูตรนี่คุณครับเราชี้แจงมากไม่ได้จริงๆนะครับเขาจะเลขมันออกไม่รู้ว่าอะไรนะครับบางทีมันลดแต้มเดียวเพิ่มแต้มเดียวอยู่เลยนะครับทีนี้เรามาใช้ตัวแทนกักเลยนะครับอย่างเช่นตัวบนเห็นไหมครับเนี่ยสกับ9สูตรตัวล่างนะครับคือสูตรย้อนวดนะครับอันนี้นะครับสูตรตัวบนนี่ยังก็เก็บไว้ก่อนนะครับคุณครับบางท่านก็อยากจะถามว่ามันมาจากตัวไหนนะครับก็ขอให้มันถูกก่อนแล้วกันนะครับมีที่มาแน่นอนนะครับ อ่าสี่เห็นไหมครับเบียบันชนนะครับเป็นเลขวิ่งได้เลยนะครับก็คืออย่างนี้เลยนะครับลองดูนะครับมวดแรกออกไปที่หกสี่สี่นะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมาเลยนะครับอ่านะครับมันออกอะไรนะครับตัวนี้เราวางสี่หมดเลยนะครับเนี่ยเราวางสี่นะครับเป็นตัวอย่างแล้วมวดถัดมาเราเดินเลยนะครับก็คือแค่นี้เองนะครับวางสี่หมดนะครับสี่สี่ ก็นะครับคุณครับเสียดายนะครับ5กับ6นะครับเราจับ70อยู่แล้วทีเดียวนะครับมันก็เจ็ศย์มันก็7 0 6ซะกันแมานะครับเราได้อะไรครับตัวนี้8ตัวแทนก็คือ3มนะครับเนี่ยมันมาตัวหนึ่งนะครับส่วนตัวล่าง2กับ7็เลขย้อนงวดนะครับเนี่ยเราก็จับเป็น2ชุดทำไมครับและเราก็ถูกนะครับก็ไม่ทางปากกาแดงนะครับปากกานี้เลยนะครับมันออกไปที่อะไรครับตัวนี้ออกไปที่ 9 7 8นะครับก็ถูกนะครับในหน่วย10คือเราจับ4ชุดไว้นะครับคุณครับ4ชุดเพราะตัวแทนตัวเกิดนี่มันรู้สึกมันจะจับง่ายดีนะครับอ่าเราก็มาดูเมื่อถัดมาอีกนะครับอ่าเราพอวางสีเลยนะครับเราได้9นะครับ9กับ4นะครับ9กับ4 9กับ4นะครับ และตัวล่างเรา6กับ1ใช่ไหมครับนี่เลขย้อนงวดนะครับมันก็ออกมันก็ถูกอีกนะครับนี่มันถูกแบบนี้ครับหลังจากถูก7 8แล้วก็ยังถูก96กนะครับก็จับ4ชุดนะครับมันก็ออกไปที่6 9 6อ่าแบบนี้นะครับสูตรบางสูตรนะครับคุณครับก็กระผมนั้นพยายามจริงๆเนะครับเอาแนวทางมาให้คุณคุณได้พิจารณากันนะครับได้เลยครับ3กับ8 อย่างนี้นะครับเลขนะครับถ้าไม่มี3ไม่มี8เนี่ยเราก็คงจะคิดลําบากกันนะครับคุณครับเพราะว่าเอาเลขสูตรแบบนี้มาเลยแล้วมันมันได้เลขวิ่งดีนะครับเราได้ตัวไหนก็แล้วแต่เราสามกับ8เข้าไปเสียบเลยนะครับคุณครับมันก็ออกนะครับออกไปที่อะไรครับตัวนี้อ่าออก82ตัวนะครับเนี่ย8 2ตัว8 9 8ครับออก898นะครับหลังจากที่ออกอะไรครับเนี่ย อ่าหกเก้าหกนะครับแล้วก็มาออกแปดเก้าแปดนะครับอ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับเนี่ยบางครั้งมันได้สองตัวแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับมาเมื่อเราได้สองตัวอันนี้นะครับดูนะครับเราได้อะไรครับหกกับหนึ่งอ่าตัวล่างนี่มันเก้ากับสี่อ่าใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จับสองชุดนะครับจับสองชุดอ่าสี่ชุดนะครับมันก็ออกตัวนี้นะครับออกที่หนึ่งสี่นะครับ ท่านก็คงมีใบนี้ใช้อยู่แล้วนะครับนี่นะครับมันก็มันก็ถ้าว่าเลขใบเบิร์นิดครัวได้แน่นะครับมันออกอะไรครับหนึ่งสี่ห้านะครับตัวนี้เราก็จะตัดออกไปเลยเพราะเราได้หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่งหนึ่งกับสี่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หกกับเก้าอย่างเงี้ยนะครับคุณครับมันก็เหลือน้อยนะครับผลปรากฏมันออกอเลขชุดนี้มันจะเป็นเลขสลับหลักนะครับคุณครับเนี่ยหนึ่งห้าสี่นะครับแต่มันออกที่หนึ่งสี่ห้านะครับเราได้สองตัว ก็ใช้ใบนี้นะครับคุณครับถ้าเราใช้ตัวเดียวก็ต้องสูตรให้แม่นๆสูตรอัจฉริยะสูตรที่เราตัดออกมาจากของจริงพันหลักนั่นแหละครับก็คือสูตรอัมรตต์ดูเมื่อถัดมานะครับเลขออกที่เบิ้ลอีกแล้วนะครับเราได้อะไรครับ2กับ7เนี่ยนะครับคุณครับ2กับ7นะครับมันออก2ตัวบนนะครับเ้วมาดูตัวล่างเห็นไหมครับเนี่ยมันขาด2กับ7เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับคุณครับเพราะยังไม่ผิดอย่างเงี้ยนะครับเอาตัวแทนตัวเกิดนะครับ สูตรพัฒนาใหม่นะครับออกไปที่สองห้าสองบางทีนะครับเราจับสองสองเอาไว้บ้างนะครับคุณครับมันก็ถูกนะครับเนี่ยมันออกสองสองนะครับเนี่ยสองสองล่างด้วยนะครับอย่างนี้เลยเอนะครับแล้วก็มาดูว่าอ่าถัดมาอีกนะครับสามกับแปดเนี่ยคุณครับเนี่ยเราถูกสองตัวอีกแล้วนะครับเลขเขาออกที่อะไรครับเนี่ยเก้าแปดห้านะครับ 895เราได้สองตัวใช่ไหมครับเนี่ยเราได้สองตัวเพราะเราจับนะครับก็3934นะครับ89นะครับ84อย่างงี้นะครับมันเป็นเลขสี่ชุดนะครับแล้วเราก็นะครับดูใบเลขของเราะนะครับมันออกไปที่อะไรครับ 895มันก็ต้องถูกแน่นอนนะครับในในชุดตัวนี้คือเราดึงออกมาก็จะเหลือเลขเพียงไม่กี่ชุดนะครับคุณครับถ้าเราเอาตัวเดียวมัน36ตัวถ้าเราได้2ตัวมันก็ลดลงไปเหลือ10ประตูแค่นั้นเองนะครับมันออกที่มันจะเข้าตัวนะครับ598เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย598นะครับงวดนั้นเราถูกโตัวนะครับเราไปเอา589เลขมันออกตัวท้ายนะครับคืนอย่างเนี้นะครับแล้วก็มาดูว่าเพิ่งผ่านไปนะครับเราได้อะไรครับ 0กับ5อ่านะครับ0กับ5มันออก0นะครับออก0นะครับเนี่ยเราเอาตัวแทนตัวเกิดมาอย่างนี้เราไปเนี่ยเห็นไหมครับนี่เราไปชอบ5้าเพราะหมันวิ่งมันไหลเป็น6คุณครับนี่นะครับมันก็ได้คู่คู่ตัวของเขาอะนะครับคือเราจับไว้2ชุดใช่ไหมครับก็0 7อ่าแล้วก็5 7แล้วก็ไปจับ5 7นะครับแล้วก็ไปจับ1 7ในนู่นนะครับคุณครับอ่าแล้วก็มาดูในใบเล็กของเรานะครับใบนี้เห็นไหมครับเนี่ย เมื่อเข้าอย่างนี้นะครับเนี่ยสลับหลักนะครับก็067เพราะเราได้2ตัวแล้วเนี่ยเราก็จับเลยนะครับอย่างนี้จับไปเลยนะครับก็คือเป็นข้อสังเกตได้เลยเหลือไม่กี่ชุดนะครับเหลือสิกว่าชุดนี่เราถูกชัวเลยนะครับในใบนี้ถ้าไม่เบิ้ลนะครับพูดถึงว่าไม่เบิ้ลไม่หามนะฮะอ่าเลขตัวนี้ออกยังไม่ได้เขียนเนี่ยแปดแปดเก้าห้านะครับแปดเก้าห้าีผ่านไปนะครับมันก็เจ็ดศูนย์หกสุดรอมตะของเราเนี่ยคุณครับแหมนะครับ เอาเถอะนะครับคุณครับอีกไม่น,นานลงนะครับวันนี้นะครับ2กับเอ่ดนะครับ2กับ7ตัว uh ล่างมัน3กับ8นะครับเราจับเอาไว้2ชุดก่อนเลยนะครับคุณครับรู้สึกจะเป็นเข้ากับช็อตเด็ดเลยนะครับวันนี้นะครับอ่ได้อ่นะครับตามหน่อยนะครับวันนี้นะครับอาจารย์รู้สึกจะอ่ค่อนข้างนะครับค่อนข้างจริงๆนะครับค่อนข้างจะมั่นใจเหลือเกินเนี่ยนะครับ เลขตัวนี้นะครับจะทําให้ดูนะครับมันมีทั้ง4ชุดเลยนะครับที่มันตรงกันอย่างว่าที่แลเห็นไหมครับ9กับ1ก็กลับหัวก็เราเรียนอยู่แล้วนะครับว่านะครับสองสองสามนะครับเพราะสองสองตัวสองสามนะครับแล้วทีนี้ก็เจ็ดนะครับเจ็ดแปดกับเจ็ดสามนะครับก็เลขแค่นี้นะครับคุณครับมันเลขตัวนี้นะครับ ถ้าหนึ่งของเรามาจริงนะครับในสูตรนั้นนะครับเราหนึ่งมาเสียบได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ไม่กล้านะครับเราต้องฟันธงจริงๆนะครับคุณครับเนี่ยตอนนี้เราใช้เลขแบบนี้มันดีนะครับมันมันคือแม่นะครับมันก็น่าสนใจนะครับเพราะใช้ตัวแทนตัวเกิดเอาดีกว่านะครับอ่านะครับแล้วจะหาเลขวิ่งแบบจริงๆจังๆกระทบกันตั้งกี่สูตรเก้างวดที่แล้วนะครับผลปรากฏนะครับกับหัวเป็นหกเลยนะครับแทนที่เก้าจะต้องเป็นสี่ก็ไม่มานะครับอย่างเงี้ยเก้ากับสี่เห็นไหมครับ ไม่มาตัวแทนตัวเกิดด้วยนะครับงวดนี้เราลองจัดตัวแทนตัวเกิดอย่างนี้จัดอยู่อีกหรือไม่นะครับอ่าก็ลองลองพิจารณาดูนะครับคุณครับเลขมีธรรมะที่มาแน่นอนนะครับส่วนตัวล่างนี้ก็ยังเลขข้ามข้ามปีแล้วนะครับมันเป็นเลขย้อนงวดนะครับอ่าก็เดี๋ยวบางทีนะครับวันพรุ่งนี้หรือปลรือนี้นะครับจะลงเร็วๆเลยนะครับสําหรับเลขช็อตเด็ดของเรานะครับคุณครับทําให้คุณดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสามตัวของเขา ่านะครับดูแล้วมันมันก็น่านะครับน่าลุ้นจริงๆนะครับสำหรับช็อตเด็ดในงวดวันที่17มกราคมนี้นะครับก็คงจะมาอ่ามีโอกาสปีใหม่กันแล้วครับคุณครับสำหรับคลิปนี้จากลาดพิงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณครับ